สี่ทุ่มกันครึ่งแล้วจะได้กินเบียร์กี่โมง
โดนร้านเขาหลอกฮัลโหลฮัลโหล test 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 นะสำหรับภารกิจเพิ่มเติมการทำงานในวันนี้ เราตามหากล้องอีกตัวหนึ่งที่คุณสมบัติคล้ายๆ GoPro สะเทือนน้ำสะเทือนบก แต่ลงน้ำทะเลไม่ได้ ถ้าไม่ใส่เคส คือ DJI Osmo Action ไฟว์ Pro อ่าเดี๋ยวเราจะมา unbox กันดูข้างในเลยว่ามีอะไรมั่ง อันนี้ของใช้งานเข้าใจนะครับ ของใช้ทำงาน
บอกเมียเนี่ย
บอกเมียนี่แหละครับเอามาทำงานครับไอเรากับพี่ก็เป็นคนอย่างนี้แหละไอตัวใช้งานเราได้เริ่ม ดี เจ ไอ มาแล้วก็เริ่มต่อไป อย่าไปเล่นสองยี่ห้อเลยเออใช้แอปตัวเดียวพอไม่งั้นต้องแอป GoPro เริ่มเลยมาดูกันเลยครับว่าข้างในมีอะไร หืมความรู้สึกเหมือนแกะลิโป้เลยครับ <laughs> มันให้มาสองกล่องกับหนึ่งขาไอ้นี่มันหลุดออกมาเองนะไม่ตอนแรกว่าจะค่อยๆเอาออก อ่ะไม่มีอะไรแล้ว
ดูเลยอันนั้นมีอะไร
ขายึด รุ่นนี้ยึดแต่ไม่ยืด ถ้าอยากได้ยืดต้องซื้อตัวเสริม เห็นที่ร้านเขาบอก
โอ้ยาวนะไอ้เนี่ยโอ้โห
โอ้ยอันนี้ก็ไม่ต้องยืดแล้วมั้ง
มันยืดแล้วเนี่ย โดนเขาโดนร้านเขาหลอกอีก
นี่ยาวจะเป็นไม้กอล์ฟแล้วนะ
เมตรเมตรห้าสิบได้ หนึ่งจุดห้าเมตร เออไว้ร้านหลอกกูจริงๆด้วยเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกแค่แค่นี้ จริงนะทางร้านบอกว่าแค่นี้แต่ว่าทางร้านไม่เคยแกะ
อ่านี่เป็นเซตคิดนะครับยืดครับ
อืม อ่าต่อไปไอ้ตัวนี้น่าจะเป็น อะไรล่ะเนี่ย อ๋อเคส กับกล้อง ให้ขามา ตัวกล้องมาแล้วก็เคส นี่ตัวกล้อง เปิดไหม
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ก็ซื้อใหญ่กว่าเขาอะ
มันแค่ unbox เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวการใช้งานการทำงานเดี๋ยวต้องศึกษาอีกสักหน่อยแต่เขาบอกว่า มันเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรเออมันติดไปกับกระดาษไอ้ซองน้ำแข็งจะจะหักไหมเนี่ยใช่ไหม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ใส่แบตใส่มึงก่อนดีเพิ่งเอาไปใส่
ใช่เหรออืมไม่เป็น นี่คือกล้องกับเคส เดี๋ยวส่งให้ ข้างหลังงัดแงะดูอืมไอ้นี่คือ ตัวจับยึดเหรอ อืม เดี๋ยวเราค่อยดูคู่มือแล้วทำไปเรื่อยๆแล้วกัน อืมเราก็หาไปเถอะหาตัวยึด โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องแบต ข้างในนี้ก็จะมี โอ้ตัวยึดมีหลายแบบมากเลย ไม่รู้จะใช้ตัวไหนยึดอ่ะ อ๋อตัวนี้ ตัวนี้ สายชาร์จ คู่มือ มันจะใส่แบตได้เหรอ ให้มาก้อนเบิ่มเลย อ่ามีสามก้อน แล้วก็จะเป็นแท่นชาร์จครับ แท่นชาร์จในตัว
เอ๊ะ
เอา
นะฮะตัวตลับตัวตลับเลย
ที่ชาร์จในตัวแบตสามก้อน
ชาร์จได้สามก้อน
อ่าพร้อมกันสามก้อนเป็นแท่นชาร์จ
คือมันเหมือน power bank ในตัวเลยปะ
ต้องชาร์จยังไง อืมใช่เป็น power bank ในตัว เป็น power bank ในตัว
ก็คือเราเอาสายเสียบกับตลับนี้เข้ากับตัวกล้องได้เลย ใช่ไหม ใช่ไหม
ก็
ก็คือเรา มันมีรูเสียบสาย
เออมีชาร์จไปด้วยถ่ายไปด้วยได้เลยใช่
อ่า
ก็เดี๋ยวนี้ ใช่เหรอตรงนี้ใส่แบต โอ้แบตกับเมม โอเคแบตกับเมม
เออ
เมมอยู่นี่เมมอยู่ช่องนี้ แบตกับเมมอยู่ช่องนี้ อ่าอุปกรณ์ทำงานเพิ่ม ฮะ
มันเขียนว่าแผ่น
เว้ย กำลังง่วนๆกับแกะไอ้ตัวนี้อยู่เลยเนี่ย
ไม่แกะแกะไม่ได้แกะไม่ได้
เอาแล้วจะเข้ายังไงถ้าแกะไม่ได้
ขยับแค่นั้นแหละมันแค่ขยับแค่นั้นสวมเข้าไป
นี่เหรอ
เออ นั่นแหละแค่นั้นครับพี่
อ๋อ
จบแล้ว เอามันยึดกับถังไงวะ สไลด์อ่ะ อ๋อมันมีเกลียว เข้าเข้าซี่อย่างนี้พอดีเลยใช่ไหม
อือฮึ ซึ่งเรียกว่าเกลียวเข้าซีไม่ได้
<laughs> เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร
เอ้ย ไอ้ตัวนี้เป็นแม่เหล็กอะ
เออ
แม่เหล็กนะเนี่ย นางเอามาเป็นแม่เหล็กเลยอะ
ไม่เหล็กไม่ไม่น่าไว้ใจเลย
แต่ว่ามันล็อกด้วยไง
เออมันต้องล็อก แล้วมันล็อกไหม
แน่น ไม่ต้องกลัว อ่ะก็จะประมาณนี้
เออเอายืด อืม สายกระจายไหมครับ
โอ้
กระจาย
ยาวอยู่นะ
ยาว
เออเหมาะสำหรับเอาไว้ออกงานข้างนอก กันฝนกันน้ำแทน GoPro ส่วนตัวนี้ เอาไว้ถ่ายในที่ร่ม ส่วนตัวนี้ถ่าย vlog นะ
อืม
อ่าได้อุปกรณ์ทำงานใหม่ตอนออกเดินเที่ยวหรืออะไรแล้วครับตัวนี้ยังไม่สามารถใช้ได้ เพราะยังไม่ได้ใส่เมมอยากแกะมันดูจังเว้ย อืมก็แกะมันสิ
เปิดให้เนี่ย มีจอหน้าหลัง
อืม
โอ้โหลำโพงขนาดนี้
โอเค ภาษาไทยด้วยเหรอ
อ่าเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวผมจะไป ถ่ายจอข้างหลัง
อ่ะ
อ่าพี่พี่
ใช่ใช่ไม่ไม่ต้องต้องเอาโทรศัพท์มา
อ๋อ
เนี่ย
ต้อง connect กับโทรศัพท์ก่อนใช่ไหม
ใช่ต้อง connect แล้วก็อัปเดตก่อนใส่เมมอัปเดตก่อน อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตั้งแล้วค่อยว่ากัน
เห็นตากล้องอ่ะ
อืม อันนี้เดี๋ยว
จอหน้าอย่างชัดอ่ะ
แต่ว่ามันถ่ายได้แค่อย่างนี้เหรอ หรือว่าเราต้องตั้งค่าผ่านโทรศัพท์อีกแต่ต้องอัปเดตก่อนนะ
เดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวเรา insert คลิปที่ถ่ายจากกล้องนู้น เข้าไปใน video นี้ด้วย
กล้องนี้
เออ
มีเมมภายในให้สี่สิบเจ็ดกิกไอเอ็มแล้วอัตราสัดส่วนอะไรพวกนี้มันดูยังไงเพื่อเพื่ออะไร
ไหน อ่า
เดี๋ยว
สิบหกต่อเก้าก็เป็น widescreen
เหรอ
เดี๋ยว
นะสี่ต่อสามก็เป็นจอทีวี
เดี๋ยว
รุ่นเก่าอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วมันปิดไงอะ
ค้าง
ไม่กดค้างถ่ายรูป
มันมีปุ่มเดียวนั่นแหละ
อ๋ออยู่ด้านข้าง ใช่ไหมโอ
ภาพถ่าย
เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดที่ต้องกดค้าง
แค่กดทีเดียวเปลี่ยนโหมด
อ๋อ ปิดละ
แกะของเก็บ
รีวิวจบอุปกรณ์ทำงานอีกชิ้นจบคลิปได้ละของทำงาน ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 ลอง test เสียงดู อ่า ดูระหว่างมี gimbal กับไม่มี gimbal อ่า ลอง test ดู ลอง test ดู ลอง test ลอง test ฮะ ลอง test ลอง test ครับผม เดี๋ยวเข้าไปครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปสนุกๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
チャンネル登録お願いね。